สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวในเมืองสว่างค่ะ ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลนะคะพามาเที่ยวมาเลาะเล่นทางไก่เติบได้ค่ะมื้อนี้มาที่อำเภอนากลาง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู แวะมาห้องอัดซื้อว่าโอ้ไปเพิ่นมืด ห้องอัดฮิมภูเรคคอร์ด ว่า จะมาแวะชมแล้วก็
ได้ยินข่าวว่าเจ้าของห้องเพิ่นก็ใจดีแล้วก็เฮ็ดมาตรฐาน
ค่ะตามชื่อเสียงมาวันต่อไปเพราะว่า ผู้แนะนำก็คืออาจารย์
คม
แต่งเพลงคืออาจารย์คมเคียวไขศรีค่ะเพิ่นบอกว่าห้องอัดฮิมภูนี่ ฮิมภูเรคคอร์ดอยู่อำเภอนากลางนี่เพิ่นบอกว่า ห้องอัดมาตรฐาน แล้วก็ดนตรีอิหยังก็แบบว่าม่วนเพลงดังๆออกจากนี่หลายซั่นเด้สาวในเมืองสว่างก็เลยตามหาห้องอัดเพื่อจะอัดเพลงใหม่ อยากจะบอกว่าเพลงใหม่ที่จะนำเสนอต่อไปนะคะ ก็คือเพลงเอื้อยมีผัวแล้วไปเข้าไปเบิ่ง ไปชม ตาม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 มาค่ะตามมา <coughs> Welcome Studio แงบ โอ้โห ลายไทยเลยนะคะ
โอ้
คักบ่ พี่ พูน อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเฮ้ยนี่สองสาย
พิณจ้า
พินอ๋อพิน พินโอ้โหสวยพระพิฆเนศ นี่คือห้องอัดนะคะนี่ ฮิมภูเรคคอร์ด คุณนะ โอ้เป็นตาอ่อนซ่อน อยากมาทดสอบ ถ่ายรูปให้หนูไหมคะ เดี๋ยวไปทดสอบไม้ทั้งใน <laughs> test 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 งามงามงาม สวยจริงๆเลย เอา เบิ่งคุณ สาธุ ขอให้ชื่อเสียงโด่งดังก้องกำจาย
ขอให้
นี่ มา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 มันจังมีแจงมันจังสวย
อืม
โอ้ยอันซ่อนได้งามเลย
พา ลูกเฮ็ดอันแกงอ่อมเหนือมาสั่น ก็เลยง่มกันอยู่บ่ได้
<laughs>
ฮะ
เบิ่งลูกชาย
โอ้ อันกินอิ่มไปแล้วอัน
น้องยังนำแง
กะละมังหนึ่ง
นำเบิ่งด้วยความ
แต่ว่านี่สิฝากบ่ค่ะ
ของฝาก
โอ้สิเมื่อแล้วเพิ่นสิฝาก
ค่ะค่ะผลไม้
แต่มา
จ้าผลไม้อันนี้นะบ่รู้จักซื้อหยังคะนี่
อันนี้นี่จะเป็นลูกพลับ
โอ้อันนี้หมากลูกพลับจ้า
ค่ะลูกพลับค่ะ ลูกพลับอันนี้
อันนี้หมาก
องุ่น
องุ่นจัมโบ้ ของฝากจากห้องอัด
ย้อนลงไปนั่ง
ฮิมภู ขอบคุณมากจ้า
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ประทับใจ
ก็ได้กินนำทาง
มาตรฐาน จ้า เดี๋ยวสิมาอัดหมอลำ
บ่แม่นสิบ่ดังซะบ่เพลงนี่
นั่นแล้ว
สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พาสาวน้อยเมืองสว่างแล้วก็พี่จำลอง ดินเงินนะครับ ผมกำลังไทย
ค่ะ
มาของอัดของอาจารย์ต๋อม อาจารย์ต๋อมนากลางครับ ของอัดทีมผู้หัดเบ้าไปแล้วนี่ บ่ได้เห็นกันตั้งแต่ห้วยวัน20กว่าปีเนาะอาจารย์เนาะ
ห่วยห่วยคือว่าเดาโดนแท้
สมัยก่อนสโลกีตาร์ให้ด้วยครับ <laughs> สโลกีตาร์ให้ล็อกกวนๆหลายเฮ็ดเพ้ลงหลาย
โอ โอ้เพิ่นเป็นนักดนตรีค่ะ
โอเคครับ
ด้วยนี่ก็
ยอดสุดยอด
เอาไว้ซ้ำนี้เนาะขอให้ร่ำๆรวยๆแล้วกันขอบคุณอาจารย์ตอมแล้วกับแม่บ้านเพิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆสิเดินทางกลับแล้ว
ทั้งผลไม้ทั้งของฝาก
ของฝาก
เดี๋ยวกลับมายามไหม
ถ้าเขาบ่มีแนวฝากวะ
ฮะ
ถ้าเขาบ่มีแนวฝากวะ
เอาก็บ่ได้เอามานำ
เอามาฝากเนี่ย
เดี๋ยวสิไปหากาแฟเกาดีอยู่ในรถ
กาแฟเกาหลีในรถ
เอามาฝากเพิ่น Coffee Plus 33 in 1นะคะนี่
อ่า
เมื่อนี้ให้ซิมบุละเคิงซ่องเด้อค่ะ แต่ว่ามือรุ่นเดี๋ยวกลับมาหามายามรอบใหม่จังค่อยเอาเป็นกล่องเนาะ
ครับครับผม
จะรับรองหอมอร่อยแซ่บนัวค่ะ
ขอบคุณครับ
ผลงานเพลง เอื้อยมีผัวแล้วนะคะ เอื้อยมีผัวแล้วบ่ต้องมามักดอกลา บ่ต้องมาทา บักลาหาเอาผู้ใหม่ สวยกว่าเอื้อยนี้ มากมีอยู่ทั่วเมืองไทย คันยังบ่ทำใจ คนที่คิดหลายคือเอื้อยฮู้บ่ ติดตามนะคะบุญน่ะเบิ่งอ่อนซ่อนเครื่องดนตรีเพิ่นบ่โอ้ย คัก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  เอาให้โชคๆมันหมานๆแฟนคลับติดตามเยอะๆนะคะ ชอบชอบชอบ ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ ดื่มกาแฟ9D 9D Coffee Plus 33 in 1 นะคะ เป็นเบาหวานเป็นความดัน ไขมันอุดตันเส้นเลือด กะดื่มได้ค่ะ เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานนะคะ ดื่มแล้วสดชื่น สบาย